ลูกในท้องหัวเราะได้ไหมนะแต่ที่แน่ๆแม่สร้างความสุขให้ลูกได้แน่นอน มาดูวิธีกระตุ้นความสุขให้ลูกในท้องกันเลยค่ะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมแวะกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ แทนที่กดไลค์ขอให้คลอดง่าย ลูกเกิดมาแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนค่ะ เคยได้ยินไหมคะ แม่อารมณ์แบบไหน ลูกในท้องก็เหมือนกัน ดังนั้นถ้าอยากให้ลูกเกิดมาเป็นเด็กฉลาดและอารมณ์ดี ให้เริ่มจากที่ตัวคุณแม่เลยค่ะ การกระตุ้นลูกในท้องให้มีความสุขและแฮปปี้ตลอดเวลาสามารถเริ่มได้ด้วยวิธีต่อไปนี้ค่ะ วิธีที่ 1 หายใจเข้าลึกๆ การหายใจให้เต็มปอดก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดได้ค่ะ แค่คุณแม่นั่งหยุดพักสักแป๊บหนึ่ง
Okay.
มือวางบนหน้าตัก หลับตาและหายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออก ทำแบบนี้ติดต่อกันเป็นเวลาประมาณ 5-10 นาที ก็เป็นการเพิ่มพลังให้กับตัวเอง อารมณ์ดีทั้งแม่และลูกค่ะ วิธีที่ 2 ฟังเพลงสบายๆ กิจกรรมง่ายๆ อย่างการฟังเพลงก็เป็นการผ่อนคลายให้คุณแม่อารมณ์ดีค่ะ แนะนำเป็นแนวเพลงที่คุณแม่ชอบเลย ขอแค่ไม่เสียงดังจนเกินไป และที่สำคัญ นอกจากเป็นการเสริมสร้างอารมณ์ดีให้คุณแม่แล้ว ยังช่วยให้เกิดพลังบวกให้กับความคิดคุณแม่อีกด้วยนะคะ วิธีที่ 3 ทานอาหารครบ 5 หมู่ ลูกอารมณ์ดีได้เพราะมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ แค่คุณแม่ทานอาหารที่ดีและครบ 5 หมู่ โดยเฉพาะกลุ่มที่มีสารโฟลิกสูง เสริมไขสันหลังและเส้นประสาทลูก อย่างผักใบเขียวชนิดต่างๆ จะยิ่งเสริมการเติบโตของลูก แถมป้องกันลูกพิการได้ตั้งแต่ในท้องด้วยนะคะ วิธีที่ 4 หัวเราะเสียงดังๆ ถ้าชอบดูรายการตลกจัดเลยค่ะแม่ ยิ่งคุณแม่หัวเราะบ่อยๆ หัวเราะจนท้องแข็ง จะช่วยให้ร่างกายลดระดับฮอร์โมนที่มาจากความเครียดลงได้ แถมเพิ่มสารเอนโดรฟินให้ร่างกายมีความสุขทั้งแม่และลูกไปพร้อมกันด้วย วิธีที่ 5 พักผ่อนให้เพียงพอ แม่แม่รู้ไหมคะ การนอนหลับที่เพียงพอเป็นการเติมพลังสมองชั้นดีเลย คนท้องต้องนอนวันละ
Okay.
8-10 ชั่วโมงต่อวัน โดยแบ่งนอนตอนกลางวัน 1-2 ชั่วโมงค่ะ การนอนเป็นช่วงที่เลือดได้ไหลเวียนไปยังลูกเต็มที่ แถมช่วยให้คุณแม่ตื่นมาสมองปลอดโปร่งสดใส มีสมาธิ พร้อมสร้างความสุขในวันต่อไปอย่างเต็มที่ค่ะ วิธีที่ 6 อ่านนิทานให้ลูกฟัง แม่รู้ไหมคะ 2-3 เดือนแรก ลูกจะเริ่มรับรู้สิ่งรอบตัว และเมื่อเข้าเดือนที่ 3-4 ลูกเริ่มได้ยินชัดขึ้นค่ะ การอ่านนิทานให้ลูกฟังและพูดคุยกับลูกจะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการทางการได้ยินให้ลูก แถมคุณแม่ได้ผ่อนคลายและสนุกไปกับกิจกรรมเล็กๆนี้ด้วยค่ะ สร้างความสุขให้ลูกในท้องได้ง่ายๆ โดยวิธีตามนี้เลยค่ะ เพราะความสุขของลูกคือสิ่งที่สำคัญที่ช่วยเสริมสร้างพัฒนาการที่ดีให้ลูกเติบโตมาเป็นเด็กฉลาดและอารมณ์ดี เริ่มต้นได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ ความสุขของลูกเกิดขึ้นได้ด้วยความรักจากแม่
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย